วันนี้พวกเธอกินมาม่านะจ๊ะ กินมาม่ากันนะคะ ไม่มีหญ้าเขียวๆวันนี้ ไม่มีหญ้าสดเลยจ้า กินมาม่า ไม่อยากเข้ากล้องกับคุณยาย โฟกัส เนปจูน ไม่อยากเข้ากล้องเหรอเนปจูน เนปจูนผีบ้า นี่เนปจูนผีบ้านะคะ ซูมใกล้เกินไปหรือเปล่าเนี่ยเนปจูน วิดีโอมันซูมไม่ได้อะ กินหญ้ากัน กินหญ้ากัน ใกล้เกินไปใช่ไหม น้องบี ฟราง ฟราง มาม่า มาดื่มน้ำ ทุกคนมาดื่มน้ำ
น่ารักจังน้องที่สุดเลยรักน้องจัง
มาดื่มน้ำแล้ว
แต่น้ำไม่อิ่มนะ ทำไมตัวนี้ไม่ดื่ม
น้องกินอยู่แต่น้องชอดิน
น้องหิวข้าวหอยน้องของข้าวหอย
วาง
ฮะ ใครใครก็ว่าได้ถึง ใครใครก็ว่าได้ถึง ถึงถึง จับนมมันจะบอกอ่ะ
กินน้ำนานจัง
ใช่ กินน้ำหนัก
<laughs> ข้าวหอมก็จะกินเหรอ
อยาก
ข้าวหอมก็จะกินน้ำที
อันไหน อันนี้น้องโฟกัสส่วนนี้น้องปาน
อันนี้
อันนี้น้องปานส่วนนี้น้องชนะส่วนนั้นน้องบี ใช่ น้องมีกินน้ำอยู่ อ้า
เออ
โอ๊ยบายมันจะน้องเจอน้องตาน้อย
หันมาชี้กล้องโชว์กล้องชี้ กล้องโชว์ผู้ใดเนี่ยโชว์ยัง
ตาน้อย
ตาหน่อยตาหน่อยลูกผู้ใด
ลูกของเนปจูน
เก่งมาก รักตาน้อยไหมนี่
มัน รักอยู่
กอดคอตาน้อยสิ กอดคอแล้วหันมาโชว์กล้องสิ ตาน้อยใช่ไหม
ใช่ตาน้อย
น้องชื่ออะไรนี่หนูขึ้นน้องสองคนน้องจะไม่หนักแล้วนี่
ชื่อน้องปาน ว่าหนักมาก
<laughs> ไม่สงสารน้องหรือยังไงนี่ <laughs> ไม่สงสารน้องบ่อันนี้น้องปานนะจ๊ะ
สงสาร
เอ็ม วาย อะไร เอ็มวาย
โอ้เอ็มวายฟาร์มเอ็มวายฟาร์ม
เอ็มวายสองหนึ่ง เอ็ม วาย สองหนึ่งเก้ามัน
ไป
อ๋อก่อนก็เดินปกติแม้พวกเธอจะเดินหนีไปไหน
ไม่อยากเกิดอะไรเนี่ย แต่ก็ยังอยู่ต่อ ถ้าน้องตาลมันไม่ขึ้นหลังกล้องอ่ะ